ไปไหมคะ ไม่ไป
ไปละมาละ
ไปแล้วโอเคค่ะ นะคะท่าที่1นะคะ นะคะ ท่าที่2
ท่าที่สองมุมปาก
มุมปากท่าที่ 3นะคะจมูกเล็กๆนะคะ
จมูก
ดึงมือขึ้นมาตรงหน้าผาก
ค่ะ
นะคะหมูเล็กๆนะคะ สปริงเกลียวลงมาที่แก้ม นะคะ ลงแก้มกว้างๆเลยนะคะ
ค่ะ
มาอีกรอบหนึ่งนะคะท่าที่3นี่ทำทั้ง2รอบถึง3รอบก็ได้นะคะ นะคะอันนี้ท่าที่3นะคะพอท่าที่4ดึงมือมารอบดวงตาเลยค่ะ1 2 3 4กดหัวคิ้วกดขมับนะคะ1 2 3หัวคิ้วขมับ1 2 3หัวคิ้วขมับท่าที่4นะคะท่าที่5 1 2 3เหมือนปัดน้ำฝนนะคะกด1 2 3กด1 2 3กดนะคะทำทั้ง3รอบแล้วไล่มือมาที่คางนะคะคราวนี้ใช้นิ้วโป้งวิ่งไล่กัน นะคะเหมือนท่าที่1จับให้เต็มคางนะคะ 4-5 รอบเหมือนกันนะคะมุมปากบนล่างเหมือนเดิม นะคะมุมปากบนล่างเหมือนเดิมนะคะ ถูซอกจมูกยาวๆนิดนึงปัดปลายจมูกอันนี้จะทำให้คนที่มีสิวเสี้ยนนะคะ นิ่มแล้วก็หลุดออกนะคะเสร็จแล้วนะคะเอานิ้วโป้ดันหาตัวเองกดหัวคิ้ว กดขมับนะคะหมุนเลยค่ะ1เป็นนิ้วโป้แล้วค่ะ2 3หัวคิ้วขมับ1 2 3หัวคิ้วขมับ1 2 3หัวคิ้วขมับกดค้างนะคะไล่มือมาที่คางค่ะอันนี้หยิบยกค่ะ1 2 3กรีดนิ้วท่านี้กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองนะคะทำให้น้ำเหลืองใต้คางเราเนี่ยหมุนเวียนได้ดีนะคะ ทำ3รอบนะคะ กรีดนิ้วเลยค่ะ ชี้กลางนางก้อยเห็นไหมคะแฉะนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วก้อยนะคะ ค่ะ ทำทั้ง 4-5 รอบนะคะเสร็จแล้วก็ มาทำข้างใดข้างหนึ่งยกกระชับค่ะ เป็นเขาเรียกท่ายกกระชับนะคะดึงแก้มให้ขึ้นไม่ห้อยธรรมดาแก้มตรงนี้มันจะเป็นรูปหนวดใช่ไหมคะจะช่วยยกกระชับนะคะทำนี้ เสร็จแล้วนะคะปัดมือที่แสงน้อยเฉยไม่ต้องเอียงศีรษะนะคะ2ทำ3รอบนะคะกดค้างนี่เอามือประสานกันท่านี้นะคะ อันนี้นวดคลึงบริเวณหน้าผากถึงปลายคิ้วนะคะลดบางทีคนทำหน้าย่นเลยจะเป็นขีดๆนะคะท่านี้จะช่วยลดเสร็จแล้วกางนิ้วโป้ออกค่ะ1 2 3ลากยาวถึงปลายคาง1 2 3ลากยาวถึงปลายคาง1 2 3คว่ำมือเป็นท่าที่1ได้อีกเลยเห็นไหมคะเราจะทำต่อเนื่องเราจะนวดหน้าประมาณ 10-15 นาทีต่อ1ครั้ง15 นาทีจะได้ประมาณ2รอบนะคะถ้า1รอบมันจะประมาณ 5-7 นาทีนะคะก็คือปกติเราจะไม่นวดนานกว่านี้การที่นวดหน้านานๆเนี่ยไปกระตุ้นมากเกินไปเคยได้ยินไหมคะเอ๊ะไปนวดหน้าแล้วเป็นสิวสิวมันมีอยู่แล้วต่อมไขมันเราอุดตันอยู่แล้วพอไปนวดปุ๊บมันกระตุ้นออกมาเป็นสิวนะคะ แต่ถ้าคนเป็นฝ้าเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าผิวเขาแห้งการนวดหน้าเป็นการกระตุ้น 15-20 นาทีได้แต่ไม่ควรเกินนั้นถ้าเกินมากเกินไปเนี่ยเขาจะรู้สึกแหะแสบหน้าแล้วหน้าจะแห้งตึงนะคะ อีกรอบหนึ่งไหมคะ
ค่ะ
นะ นะคะแตะครีม5จุดนะคะ นะคะครีมให้ทั่วนะคะ นะคะพอเกลี่ยครีมทั่วท่าที่1นะคะ ตั้งมือไว้ตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะไปกลับนับ1นะคะ 4-5 รอบนะคะ ท่าที่2มุมปากบนล่างนะคะ ท่าที่3หมุนจมูกเล็กๆนะคะดึงมือขึ้นมาบนหน้าผาก สปริงเกลียวลงมาที่แก้มค่ะกว้างๆกลับไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ท่าที่3นะคะ สปริงเกลียวลงมาค่ะ เสร็จแล้วดึงมาเป็นท่าที่4 1 2 3กดหัวคิ้วกดขมับ1 2 3กดหัวคิ้วกดขมับ1 2 3กดหัวคิ้วกดขมับท่าที่5นะคะ เหมือนปัดน้ำฝนนะคะเกลี่ยใต้ตา 3-4 รอบนี้ลดถุงน้ำใต้ตานะคะท่านี้ นะคะไล่มือมานะคะเป็นท่าที่6นะคะ นิ้วโป้งไล่กันค่ะเหมือนเราจับคางเขาแล้วอุ้มอะค่ะอุ้มแล้วยกนะคะ มุมปากบนล่างแต่เปลี่ยนเป็นนิ้วโป้งนะคะ ค่ะซอกจมูกยาวๆนะคะปัดปลายนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว นิ้วโป้งเข้าหาตัวเองค่ะกด1 2 3หัวคิ้วขมับ1 2 3หัวคิ้วขมับนะคะกดค้างไล่มือมาที่คางค่ะหยิบยก1 2 3กรีดนิ้ว1 2 3กรีดนิ้ว1 2 3กรีดนิ้วนะคะกรีดเลยนะคะท่านี้เป็นท่ายกกระชับนะคะ เป็นท่าที่8นะคะ ทำให้หน้าเขาเด้งนะคะเขาจะทำให้หน้าเขารู้สึกตึงนะคะ ขึ้นมาหน้าผากเลย1 2 3กด1 2 3กด1 2 3กดค่ะ คว่ำมือนะคะ ถูไปกลับค่ะ ค่ะเสร็จแล้วกลางนิ้วนะคะ1 2 3ลากยาวของไปคาง1 2 3ลากยาวของไปคาง ค่ะที่จบนะคะเอาคุณพรลองทำดูค่ะ